ขบวน 257 นะครับ 10:47 น.นะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับฝนตกเพิ่งมาไม่ทันนะครับ ขาลงซะแล้ว กำลังลงครับ รอดูรถมาจากทางปากแพรกนะครับ ครับ เครื่องนี้เป็นอาร์ซอมนะครับ 4202 หูยาวเฟือยครับ 8-9 ตู้ รถก็เพิ่งมา มาไวไปไวครับ 257 4202 นะครับเข้าสถานีกาญจนบุรี